สวัสดียามเย็นนะครับ เวลาตอนนี้ 4 โมงเย็นกว่าๆนะครับ จะพามาดู พืชชนิดหนึ่งนะครับ ที่ผมปลูกไว้กินโดยเฉพาะนะครับ แต่ก่อนนี้ผมจะปลูกปีหนึ่งเนี่ยประมาณ 10 ต้น 20 ต้นนะครับ ก็โดยส่วนใหญ่ก็มีบางปีปลูกไป 20 เนาะแต่ส่วนใหญ่ก็จะปลูกประมาณ 10 ต้นนะครับ แต่ปีนี้ยังไม่ได้ปลูกเลยนะครับ เมื่อมันโตมาระดับหนึ่งนะครับ ก็จะตัดไปกินนะครับ ก็ เมื่อก่อนโซนนี้ก็หลายต้นนะครับ เป็น10เลย ก็อยู่ตามขอบๆอย่างนี้นะครับ พอต้นไม้คลุมแสงได้มันก็สู้ต้นไม้ไม่ค่อยได้นะครับมะพร้าวนะครับ ก็จะตัดกินยอดมัน แล้วก็ตรงนี้ ผมเอาต้นมะเดื่อมาปลูกนะครับ เพื่อจะให้อนาคตเนี่ย ตรงนี้ก็จะกลายเป็นฝายทดน้ำแบบธรรมชาตินะครับ ปลูกผิดไปนิดนึงเนี่ยเอาต้นมะเดื่อมาใส่ด้านบน ก็มันมี2ต้นแล้วแหละสายนี้นะครับ สายทางน้ำไหลตรงนี้ ก็เลยเอามาใส่ตรงนี้อีกต้นหนึ่งแทนต้นมะพร้าวตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราเอามะพร้าวออกไปกินนะ ก็มีหลายต้นนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเดินดูมะพร้าว ท่านไหนมีต้นมะพร้าวกะทิเยอะนะครับ ถ้ากินไม่ทันมันแทงหน่อก็มาวางไว้แบบทางน้ำไหลแบบนี้ก็ได้ นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมพาเดินไปดูหลายต้นนะครับ เมื่อก่อนสายนี้นี่เต็มเลยนะครับ ก็แต่ละปีพอมันโตขึ้นมา เราไม่ได้ว่ากะว่าจะให้มันเป็นต้นใหญ่อยู่แล้วนะครับ ก็จะตัดไปกินยอดมัน มันก็พอโตได้อยู่ในป่าแบบนี้นะครับ นี่ก็ต้นหนึ่ง ตรงนี้เป็นทางน้ำไหลนะครับ นี่ต้นหนึ่ง เดี๋ยวต้นนี้เดี๋ยวก็จะเอาไปกินนะครับ เดี๋ยวปีนี้ก็มี ก้ามันเหลืออยู่ แต่ปีนี้ปลูกไม่ทันก็จะเป็นปีหน้านะครับ เอามาวางๆไว้ช่วงฤดูฝนนู่นก็อีกต้นหนึ่งนะครับ แถบนู่น มองเห็นอยู่ หลายต้นหลายโซนนะครับมะพร้าว เราไม่ได้ให้มันโตอยู่แล้วนะครับ อันนี้เราก็ กะว่าเอาไว้นี่แหละ เอาไว้ตัดเอายอดมันไปทำอาหารนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่หากินยากอยู่เหมือนกันนะบางที ยิ่งอยู่บ้านนอกอย่างนี้นะครับ มันไม่ใช่ในเมืองเนาะถ้าในเมือง ไป ตลาดมันก็น่าจะมีขายนะครับ ยอดมะพร้าว ส่วนอยู่บ้านนอกแบบนี้ นานๆทีจะได้กินนะครับ แต่ของผมเนี่ย กินกันทุกปี ปีหนึ่งหลายต้นด้วยนะครับ ตัดไปทำอาหารเนี่ย ยิ่งช่วงไหนถ้าเพื่อนมาเยี่ยมนะครับ ก็จะตัด ไอ้ตัวนี้แหละ เป็นอาหารต้อนรับเพื่อนนะครับ บางทีก็ผัดใส่ไข่บ้าง บางทีก็แกงเหมือนหน่อไม้นะครับ ผัดเหมือนเปรี้ยวหวานนี่ก็อร่อยนะครับ ก็เพื่อนหลายคนก็ไม่เคยกินเลยนะไม่เคยกินยอดมะพร้าวเลย อาจจะสะเทือนใจสำหรับคน รักต้นไม้นะครับแต่ว่า ผมปลูกไว้กินเนาะ <laughs> ส่วนต้นที่ปลูกไว้กินกะทินี่ก็มีแล้วนะครับเดี๋ยวปีนี้ก็น่าจะ ปีหน้าแล้วกันปีนี้คงจะปลูกไม่ทันนะครับถ้าปลูกปีนี้เนี่ย รดน้ำไม่ทันมันก็จะตายนะครับ ปีหน้าอาจจะปลูกเพิ่มสัก 2-3 ต้นนะครับที่เอาไว้กินผลมัน แต่ก็มีต้นใหญ่ๆที่พร้อมจะออกผลและ หลายต้นนะครับแล้วก็ต้นที่มันใหญ่ๆเลยเป็น20 ปีก็มีอยู่ต้นหนึ่งนะครับก็ได้ลูกได้ผลมันมาจากต้นนั้นแหละ นะครับท่านไหนมีพื้นที่แบบนี้ริมบ่อนงบ่อน้ำก็ได้นะครับ คันนงคันนาก็ได้นะครับ ถ้ามันกินไม่ทัน <laughs> กินลูกมันไม่ทันเนี่ยมันแทงหน่อขึ้นมาในฤดูฝนนะครับเอาลูกมันไปวางไว้นะครับ พอมันโตแบบนี้เนี่ย2 ปี 3 ปีนะครับโตมาแบบนี้ เราก็ตัดไปทำอาหารได้เหมือนกัน แต่ว่ามันตัดกินได้ครั้งเดียวนะมันไม่เหมือนหน่อไม้นะครับ <laughs> บางอย่างมันตัดแล้วมันก็แทงยอดใหม่เนาะแต่มะพร้าวก็ธรรมดานะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลงมือ บัน กิ่งก้านมันออกก่อน อันดับแรกผมเอากิ่งก้านมันออกนะครับกิ่งก้านเอาออกแล้วเอาไปไว้ไหนก็กองไว้นี่นะครับข้างๆมันนี่แหละนะครับเดี๋ยว ปีหน้านี่ก็มองแทบไม่เห็นกิ่งก้านมันแล้วนะครับที่นี่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยสัตว์หน้าดินและก็เชื้อราและจุลินทรีย์ต่างๆนะครับเดี๋ยวเขาจะมาย่อยสลายเองนะครับไม่ว่าจะเป็นปลวกบ้างไส้ดงไส้เดือนเชื้อราต่างๆนะครับปีหน้าก็โดนย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ย ให้ต้นไม้พวกนี้นะครับ โอ้หลายท่านเห็นแล้วอาจจะสะเทือนใจนะครับเห็นผมบั่นยอดมะพร้าวต้นนี้นะครับแต่ให้ทำใจนะครับว่า เนี่ยถึงปลูกไปมันก็จะไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับเพราะตรงนี้แสง ต้นไม้ เติบโตนะครับบดบัง ทุกทิศทางแล้วประเด็นหลักของผมก็ไม่ได้ปลูกว่า จะให้มันเอาไว้กินลูกนะครับไอ้โซนที่ผมปลูกกินลูกเนี่ยมันจะอยู่ริมบ่อน้ำนะครับไอ้พวกนั้น เขาจะโน้มใบเขาไปหาแสงได้นะครับไม่โดนต้นไม้อื่นบดบังนะครับอันนี้เราปลูกเอาไว้กินยอดโดยเฉพาะนะครับ ก็ ส่วนใหญ่ <laughs> ก็เวลาเพื่อนฝูงมานะครับ ตัดมะพร้าวนี่แหละเป็นการ แสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะครับให้เขาดูว่าเนี่ย <laughs> มีกินไหมอย่างมะพร้าวเนี่ย <laughs> ไม่ต้องไปซื้อเขาถ้าเรารู้จักปลูกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวสับตรงนี้นะครับแม่อยากจะเอาเลื่อยยนต์มาตัดซะเหลือเกิน <laughs> น่าจะง่ายนี่เอาเลื่อยยนต์มาเนี่ย เรียบร้อยนะครับ โดน ตัดเรียบร้อยนะครับมะพร้าวต้นนี้ เอาอย่าว่ากันเด้อไม่ได้โตปลูกไว้กินเนาะ ก็ถือว่าเป็นการ อะไรล่ะ สร้างความมั่นคงทางด้านอาหารนะครับความมั่นคงทางด้านอาหารเนี่ยเราสร้างได้นะครับ ถ้าอยากจะกินดีกว่านี้ ปลูกต้นตาลเลยก็ได้นะครับยอดตาลก็กินได้นะครับแต่ว่าผม เอาแค่ยอดมะพร้าวนี่ก็โอเคแล้วแหละ จริงๆนะครับมันก็มีพืชอย่างอื่นที่ ปลูกแล้วได้กินหลายรอบ กว่ามะพร้าวนะครับก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วกัน พวกต้นพริชปาล์มนะครับก็ตัดแล้วมันก็แตก หน่อใหม่เหมือนพวกหน่อไม้นะครับมันแทงต้นใหม่ขึ้นมาแต่ละปีนะครับเราตัดต้นใหญ่ไปกินต้นเล็กๆมันก็โตตาม ทีหลังนะครับแบบนั้นก็จะกินได้ตลอดนะครับไม่เหมือนมะพร้าวเนาะแต่มะพร้าวก็ อย่างว่านะครับของหายากก็ นานๆกินทีถ้าปลูกไว้อย่างนี้นะครับก็กินทุกเดือนก็ได้นะครับ <laughs> โอ้เหงื่อพลักเลยนะเนี่ยกว่าจะตัดเสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องไปปลอกเปลือกมันออกอีก อ่ะคลิปนี้นะครับก็คงจะประมาณนี้นะครับ พามาดู อาหารที่เราสร้างได้นะครับปลูกได้นะครับ แต่ถ้า พื้นที่ ใครไม่เหมาะสมก็หาอย่างอื่นปลูกเอาเนาะ อย่างมะพร้าวในของผมก็ มันมีคลองน้ำทางน้ำแบบนี้นะครับ ก็ปลูกไปตามทางน้ำนี่แหละ พอมาโตหน่อยแล้วก็มาตัดยอดไปทำอาหารได้เนาะ ก่อนจะ จากกันเนาะ ขอยกคำพูดอาจารย์โจร มาพูดสักหน่อยแล้วกันเนาะโอ้แกพูดไว้น่าฟังนะครับว่า โลกใบนี้ไม่ควรจะอดอยากนะครับแต่ว่าวิธีคิด ที่ผิดเพี้ยนของคนเนี่ย มันทำให้คนอดอยากนะครับจริงๆพืชพันธุ์ธัญญาหารมันโอ้โหมันมีมากมายหลากหลายอย่างนะครับบางอย่างเราไม่ต้องปลูกนะครับ ในธรรมชาติเนี่ยเก็บไปทำอาหารได้เลยเนี่ยเห็นไหม อย่างบุกต้นนี้นะครับบุกคังคกเนี่ยก็ไปทำอาหารได้ไม่ได้ปลูกนะครับมันเกิดเองตามธรรมชาติตัวนี้ ในธรรมชาติเราก็พึ่งพาได้นะครับยิ่งถ้าเรารู้จักปลูกรู้จักเลี้ยงนะครับ เราจะมีอาหารมากมายเลยนะครับ ยิ่งคนภาคเกษตรกรรมนะครับเรามีที่ดินกันอยู่แล้วเกษตรกรเนี่ย แต่บางคนเนี่ยโหที่ไม่รู้กี่ไร่นะครับพอจะทำอาหารทีแค่ใบมะกรูดก็ไม่มีจะกินนะครับโอ้โห ปลูกไว้บ้างนะครับสิ่งไหน เป็นอาหารนะครับ บางอย่างก็กิน ยอดบางอย่างก็กินผลกินหมากกินเมล็ดกินรากกินหัวกินเหง้าเนาะโอ้มันมากมายหลากหลายชนิดนะครับพืชที่ทำอาหารได้นะครับ ถ้าเราพึ่งตัวเองด้านอาหารได้บ้างนะครับ ค่าใช้จ่ายด้านอาหารของเราก็จะ ลดลงนะครับ แม้วันหนึ่งถ้าเราเดือดร้อนจริงๆไม่มีเงินไม่มีทองจริงๆ พืชพันธุ์ธัญญาหารพวกนี้มันก็จะพอหล่อเลี้ยงชีวิตเราได้นะครับเก็บไปทำอาหารได้นะครับ อ่ะไปแล้วนะครับทีนี้